ก็งานหลักก็คือเขียนหนังสือเป็นต้นทุนชีวิตที่เรามีมานานแล้ว แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ค้นพบอยู่ในใจเนี่ยก็คือการชอบทำเบเกอรี่ทำเค้กทำขนมเค้กเพราะว่าที่บ้านก็ทำเป็นงานอดิเรกมาตั้งนานแล้ว เราก็เห็นมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้ไอ้สองสิ่งนี้จะมาบวกกันได้ยังไง ก็มองทุกคนก็ต้องมีภาพฝันอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่ก็มีภาพฝันตั้งแต่วัยไหนแล้วว่าอยากจะมีบ้านหลังเล็กๆสีขาวอยู่ได้ดูแลเองได้ใช่ไหมคะมันก็เป็นภาพฝันที่ไม่ไกลเกินเอื้อมแต่ถ้าเกิดเราฝันใหญ่โตบ้านหลังใหญ่พี่ว่ามันก็ไม่ได้สามารถที่จะเป็นจริงได้มันก็ฝันทิ้งเพราะฉะนั้นฝันที่มันใกล้ตัวมันก็สามารถทำได้วันนี้มันก็ มีบ้านหลังเล็กๆสีขาวอยู่ในพื้นที่ของคุณหมอที่เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะแล้วก็เผอิญจังหวะและโอกาสมันดีเขาก็ เห็นเราทำอะไรที่แบบรื่นรมไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเขาก็อยากให้ ลองมาใช้ชีวิตดูไปจัดการเองทำอะไรคือโอกาสเนี่ยมันเปิดทุกเวลาอย่างที่บอกโอกาสมีเป็นร้อยเราอาจจะใช้โอกาสนั้นให้สำเร็จผลได้อาจจะ2 3 4แต่นั่นหมายถึงเราต้องทำการบ้านด้วยใช่ไหมคะก่อนหน้านั้นเราก็ต้องทำการบ้านว่า ทำไมต้องเชียงใหม่พี่จบที่เชียงใหม่ค่ะคณะวิจิตรศิลป์ เรียนทางด้านศิลปะมา เพราะฉะนั้นเราก็มีพื้นฐานอยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะเราคุ้นชินกับเมืองนี้แล้วมันก็ติดอยู่ในหัวตลอดพอทำงานที่ เราเป็นคนกรุงเทพเรียนจบกลับไปกรุงเทพทำงานอิ่มตัวละ20กว่าปีนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีคำว่าเชียงใหม่อยู่ตลอดเวลา ก็ไม่ใช่สิ่งที่ยากที่เราจะเคลื่อนย้ายมา เมื่อถึงวันนั้นก็คือเราก็เริ่มต้นจาก slow life แล้ว พี่เคยทำงานพี่ทำงานเกี่ยวกับนิตยสารผู้หญิงนิตยสารแฟชั่นหลายๆฉบับซึ่ง เข้าใจใช่ไหมคะคนทำหนังสือมันก็จะไม่มี เวลาที่แน่นอนด้วยการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กที่ใหญ่ใช่ไหมคะก้าวเดินต้องพร้อมเพรียงกันเพราะฉะนั้น ทุกฝ่ายก็ต้องไปพร้อมกันจะกินจะนอนจะอะไรมันก็ไม่เป็นเวลาไม่เป็นระบบไปหมดอย่างที่ทราบก็คือพอทำงาน20กว่าปีเนี่ยโรคเครียดมันถามหาเราก็อ่อนแรงเพราะฉะนั้นก็ต้องหยุด เงินทองที่หามาได้ก็คือเข้าไปรักษาตัวนั่นก็เป็นจุดที่ทำให้พี่เองเนี่ยต้องหยุดชีวิตตรงนั้น ประกอบกับมารู้จักกับคุณเมตตาซึ่งเขา slow life มาก่อน เราก็ได้เขาเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงทำได้จริงนี่ใช้เงินน้อยได้จริงนี่อย่างเงี้ยนะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยทำพี่เล็กไม่เคยทำธุรกิจในเรื่องของเบเกอรี่มาก่อนหรือเปล่า
ค่ะค่ะ
ไม่เคยเปิดร้านเลย
ไม่เคยเลยค่ะแล้วก็คำว่าธุรกิจกับคนที่เรียนสายด้านนี้อาจจะเข้ามาหากันด้วยความลำบากด้วยก็ได้แต่ว่าพี่ก็ พื้นฐานเนี่ยค่ะก็มีก็เข้าใจก็เรียนรู้ได้บัญชีหรือเหตุและผลตรงนี้นะคะมันมีแต่ใจของเราเนี่ยไม่ได้ชอบที่จะลุกขึ้นมาบริหารคนหรืออะไรที่เป็นมากมาย เราก็อยากจะมีอะไรที่มันเล็กๆดูแลได้พออยู่ตัวเพราะว่าถ้าเราวัยนี้เนี่ยเราก็อยากเป็นผู้หญิงที่จะก้าวสู่วัยทองอย่างไม่ไร้สาระแล้วก็มีความแข็งแรงทั้งจิตใจและร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลุกขึ้นมาทำอะไร เราก็ต้องดูแล้วว่ามันเป็นชีวิตเราใกล้เคียงกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ ปลูกบ้านในพื้นที่ที่ดูแลเองได้ทำเค้ก 4-5 ก้อนต่อวันอย่างเงี้ยออกมาได้ไหว มันธุรกิจของพี่ก็จะเป็นธุรกิจเล็กๆค่ะเริ่มต้นแต่อนาคตเราไม่รู้ มันอาจจะใช้เวลาอีกเท่าไหร่เราไม่รู้แต่ตอนนี้ เราก็พยายามเป็นโฮมเมดจริงๆใช่ไหมคะลักษณะนั้นค่ะ
ค่ะ อืม
มันก็เลยไม่ใช่เรื่องยากทุกคนสามารถทำได้พี่ว่าทุกคนมีจุดพลิกชีวิตของตัวเองเราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งเราจะตื่นขึ้นมาแล้วเราไม่มีแรงเราต้องมานั่งสาเหตุว่ามันเป็นที่ร่างกายหรือเป็นที่จิตใจจนกระทั่งเราพบว่าเราอ่อนแอทางด้านจิตใจมันใช้มามากเพราะฉะนั้นมันก็เป็นโรคเครียดที่จะต้องพักผ่อนนะคะกินอาหารให้ถูกอยู่ให้เป็นอยู่ยังไงให้มีความสุขขึ้น ก็หาข้อมูลทำทุกอย่างเพื่อที่เราอยากจะมีชีวิตที่มันดีขึ้นเพราะว่าเราไม่อยากจะพึ่งยาพึ่งคนอื่นเราอยากที่จะกลับกลายมาเป็นคนที่แข็งแรงพอหาสาเหตุเจอแล้วมันก็คือการกินอย่างถูกต้องอยู่อย่างถูกต้องเพื่อให้กายและใจเข้มแข็งขึ้นนั่นก็คือที่มาของ slow life ที่เราไม่เคยสนใจเลยเราสนใจแต่สิ่งแวดล้อม อะไรก็ไม่รู้ที่มันครอบเรานั่งอยู่ในรถทำได้ต้อง 3-4 อย่างขับรถด้วยคุยโทรศัพท์ด้วยอ่านงานด้วยจ่ายงานด้วย หลายอย่างมากใช่ไหมคะมัน 3-4 อย่างสติอยู่ตรงไหนไม่มี เพราะฉะนั้น slow life เนี่ยก็คือการนิ่งการมีสมาธิแล้วมีสติกับตัวเองมากขึ้นว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรแล้วก็จดจ่อในสิ่งที่ตัวเองทำมากกว่านั่นคือ slow life ของพี่ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเป็นเรื่องยากสำหรับทุกคนถูกไหมคะทุกคนใช้ชีวิตรูทีนเป็นประจำวันจริงๆเพราะฉะนั้น ถ้าจะคิดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงลุกขึ้นมาทำอะไรมันก็เป็นเรื่องยากสำหรับทุกคนแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนต้องก้าวขึ้นมาที่จะพบกับความเปลี่ยนแปลงให้ได้เพราะพี่เนี่ยยกตัวอย่างว่ามาอยู่แบบนี้เนี่ย พี่เนี่ยเป็นมนุษย์ที่ขี้กลัวมากที่สุด กลัวยิ่งมีอายุมากขึ้นจะรู้เลยว่าเราเป็นคนขี้กลัวมากๆขี้เหงาขี้กลัวแล้วทำไมเรามาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ได้ เรามีพ่อแม่ที่ต้องดูแลมีพี่น้องมีครอบครัวใช่ไหมคะ ไม่ใช่ตัวคนเดียว แต่ทำไมออกมาได้ พี่ไม่ได้คิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่มายื้อให้ตัวเราเองทำอะไรไม่ได้พ่อแม่เรามีอยู่ที่กรุงเทพเราโทรศัพท์คุยกับท่านได้ แฟนเราคนที่อยู่ใกล้ชิดเราเดินทางมาหาเราได้ ใช่ไหมคะถ้าใครต้องการความช่วยเหลือเราเดินทางกลับไปหากันได้ แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดทุกวันไม่ใช่หรอคะเพราะฉะนั้นในหนึ่งวันในหนึ่งเดือนเราสามารถสร้างชีวิตสร้างงานสร้างเขาเรียกว่าเรามาใช้ชีวิตไม่ให้ชีวิตเราใช้เนี่ยเราใช้ชีวิตที่มีคุณภาพได้โดยที่เราเลือกเองใช่ไหมคะถ้ามาที่นี่เราสามารถที่จะบังคับตัวเราเองให้ออกไปเดินที่สวนสุขภาพได้ไหม ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาทำมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่การเดินการได้หายใจสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปอย่างเงี้ยน้ำหนักลดด้วยสุขภาพแข็งแรงขึ้นด้วยถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาทำมันจะได้ไหมคะแต่ว่าข้อจำกัดของการอยู่ในเมืองมันก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงล่ะอย่างที่พี่เขียนไปบอกไปว่าสมัยก่อนเนี่ยพี่ก็จะใช้วิธีขับรถจอดที่ไกลๆแล้วก็เดินเอาเดินขึ้นเดินลงรถตรงขึ้นลงรถไฟฟ้าคือมันต้องทำอะค่ะ มันเราเรียกว่าอะไรเราเรียกว่าวินัยที่ฝึกให้กับตัวเองอันนั้นคือสำคัญ แต่ถ้าเราปล่อยชีวิตให้รูทีนพี่ว่าความรูทีนมันก็อันตราย แรงบันดาลใจมันจะเกิดขึ้นยากมากกับการปล่อยให้ชีวิตอยู่เป็นเขาเรียกว่าผูกประจำแบบนั้นตื่นเวลานี้อย่างนั้นอย่างนี้ พี่ว่ามนุษย์ทุกคนในแต่ละวันจะสร้างสิ่งที่ดีได้แรงบันดาลใจคือตัวขับเคลื่อนถูกไหมคะวันนี้เอ๊ะทำไมเราลุกอยากทำเค้กจังเลยเราอยากเขียนหนังสือให้มันดีๆจังเลย แรงบันดาลใจในแต่ละวันเนี่ยต้องสร้างมัน ต้องสร้างมันแล้วทำแม้ว่าวันหนึ่งเราจะได้นาทีทอง 2-3 ชั่วโมงพี่ว่ามันก็คุ้มค่า คือ มาเชียงใหม่ครั้งแรก พี่ความ ตอนแพ็คของขึ้นรถทัวร์นะคะเพราะมันเยอะมากของ 3-4 ลังหลังจากทิ้งไปแล้วของที่ฟุ่มเฟือยเนี่ยค่ะ มาเห็นพี่ก็คิดว่านิมมานนี่แหละ ใกล้เคียงเราที่สุดมันเป็นเมืองใช่ไหมคะ จากเมืองใหญ่มาสู่เมืองที่สองที่เล็กกว่า เราก็ค่อยๆลดทอนความกลัวไปแต่ตอนนั้นก็ยังกลัวอยู่นะคะคือจะอยู่ได้จะอยู่คนเดียวได้เหรอจะมาเจอกับคนใหม่สังคมใหม่ ก็อยู่ได้ พี่ตั้งลิมิตของตัวเองว่าไม่เกิน1 ปี ในการปรับตัว หลังคือเข้ามาเขียนหนังสือแล้วทำเค้กด้วยเปิดระเบียงบ้านให้คนมาทาน พอมันอยู่ได้ปั๊บมันก็ค่อยเกลาจิตใจแล้วค่ะพี่ก็คิดว่านิมมานไม่ใช่แล้วมันต้องมาเป็นอีกที่หนึ่งที่โล่งกว่าทุกคนก็บอกว่าทำไมยังไม่ไปถนนคนเดินทำไมไม่ไปที่มันเป็นแหล่งพี่ก็คิดในใจว่าพี่จะมาเชียงใหม่เพื่อเปิดร้านเค้กสู้กับอีกหลายๆร้านเพื่ออะไรมันก็ไม่ได้ต่างกับชีวิตเดิมๆเลยเพราะฉะนั้นก็อยากจะ มีชีวิตของตัวเอง
ค่ะ
ทำอะไรที่ตัวเองตั้งใจทำแล้วเดี๋ยวคน จะเข้ามาหรือไม่เข้ามาเราต้องทำดีที่สุดแล้วมันก็กลายเป็นว่าตรงไหนล่ะที่เราจะอยู่ได้กับสิ่งที่เราลดทอนจากนิมมานเป็นเชียงใหม่จริงๆเนี่ยค่ะมันก็เลยกลายมาเป็นว่า เพื่อนสนิทซึ่งเป็นคุณหมอเนี่ยมีที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะก็เลยมีโอกาสคือจริงๆแล้วคุยกันตลอดเวลาแล้วก็ไม่ได้เคยคิดจะสนใจแต่เมื่อวันหนึ่งโอกาสมันพูดขึ้นมาปั๊บพี่ก็ อ้าวโอเคงั้นเราจะกลายมาเป็น แม่ค้าขายเค้กและชาวสวน เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง เป็นคนตกแต่งร้านรวมกันอยู่ในนี้เลยค่ะก็ชีวิตกรรมกรก็เลยเกิดขึ้นที่นี่
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นชีวิตที่ต้องพัฒนาอีกเรื่อยๆค่ะ
อืมจริงๆแล้วประสบการณ์ในชีวิตช่วยได้เยอะในการใช้ชีวิตทุกวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ พี่ว่าประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคนมีค่านะไม่ว่าจะออกมาเป็นบวกหรือลบยังไง มันคือหนังสือเล่มหนึ่งที่จะให้คนอื่นได้อ่านและนำไปได้ใช้ชีวิตได้ ไม่ว่าจะคนคนนั้นจะเป็นยังไงก็แล้วแต่1 ถึง 1อายุ1 ถึง 6 ขวบก็เป็นประสบการณ์ชีวิต1 ถึง 90 1 ถึง 25ทุกคนมีทางเดินของตัวเองซึ่งนำมาบอกต่อเล่าขานหรือว่า ใช้เป็นแกนหลักให้คนอื่นได้ก้าวต่อไปได้ถูกไหมคะแต่นั่นหมายถึงต้องยืนอยู่ในข้อมูลของความเป็นจริงด้วย ไม่มีสีสันอะไรที่มันเกินจริงถ้ามันไม่เกินจริงเนี่ยทุกอย่างที่มันอยู่กับความเป็นจริงพี่ว่า มันเป็นสิ่งที่ ง่ายที่สุดแล้วอะค่ะถ้าเราอยู่กับสิ่งที่ปลอม มันพี่ว่ามันยากนะ
อืม
พี่ว่ามันยากที่จะเป็นที่จะอยู่ที่จะคิดให้มันอยู่ใน step ของความปลอมอย่างเงี้ยค่ะ